วันนี้ไปเช็ค 200 รายการ Honda City ปี 19 สีขาวกันครับ นี่เลยครับ เป็นคันนี้เลยนะครับ Honda City นะครับ V Plus ปี 2019 สีขาวคันนี้ครับ เมื่อวานนะครับมีลูกค้ามาจองไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยอย่างแจ่มครับผมดูครับ สวยมากๆครับผมคันนี้ใส่สเกิร์ตสปอยเลอร์ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูครับ สปอร์ตมากๆครับผมเราเช็คตั้งแต่ห้องเครื่องยนต์เลยครับผมเช็คทุกส่วนเลยนะครับผมคานต่างๆชัสซีครับหมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังนะครับตรงทั้งหมดนะครับแล้วดูภายในของเขานะครับผมดูครับ เลี่ยมมากๆเลยครับผมโอ้โหครับเช็คเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมนี่เลยไฟต่างๆ โชว์ครบทุกอันนะครับผมส่วนเอกสารครับครบทุกอย่างครับผมสมุดรับประกัน book ครบกุญแจครบนะครับแล้วดูเม็ดอาร์คครับคมกริบครับผมมีรอยคีบจากโรงงานเรียบร้อยครับผมตรงนี้ก็น็อตไม่ขยับครับสำหรับน็อตประตูนะฮะเช็คเบื้องต้นตอนนี้ผ่านแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปจะไปทำการเช็คระยะให้ฟรีหนึ่งครั้งเลยนี่เป็นบริการดีๆจากศูนย์ Honda เทิดพระเกียรติยูสคาร์นครศรี